อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้พาลูกชายตื่นแต่เช้านะครับ ก็กินไข่ลวกกินอะไรเสร็จก็พาเขาเดินดู สวนดูอะไรสักนิดนึงนะครับ ให้เขารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ และทำไว้ให้ใครนะครับ ตรงนี้จะเป็น คันคูบ่อใหญ่เนาะก็จะปลูก กล้วยหอมทองทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่า เหมือนกับดินที่นี่ไม่เหมาะนะ มันเป็นดินเหนียวเนาะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ยากนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแปลงทุเรียนนะครับ ก็ ปลูกไว้หนึ่งปีแล้วครับ ก็มี โตบ้างตายบ้างเนาะไม่เป็นไรครับเรา ตายก็เสริมนะครับ โตก็ดูแลนะครับ นี่ดูบอกเขาให้รู้ว่าจุดไหน ต่อท่อยังไงเปิดน้ำยังไงนะครับ ให้เขาลองดู แต่ความจริงในวันนี้ผม รดแล้วล่ะนะฮะ ช่วง กินกาแฟกินอะไรก็เดินมารดแล้วก็ เสร็จก็เดินไปเรียกเขามาดูมาลองดูนะครับ นี่ฮะเปิดเสร็จก็ปิดเนาะ ผมต่อสายไว้หมดแล้วทั้ง สิบเจ็ดโคนนะครับสิบเจ็ดหลุมนะ ที่นี่ก็จะมีทั้งกล้วยน้ำว้านะครับและกล้วยไข่เนาะ ส่วนที่ปลูก อยู่แถว โคนทุเรียนก็จะเป็นกล้วยไข่เนาะ นี่บอกเขาว่าประโยชน์ของกล้วยมีอะไรบ้างนะครับก็ใช้ทำปุ๋ยนะครับนอกจากจะกินแล้วก็ใช้ทำปุ๋ยทำอะไรได้นะครับเป็นปุ๋ยพืชสดเนาะ ก็ สอนให้เขารู้จักการใช้ชีวิตครับ บางทีเรียนหนังสืออย่างเดียวมันไม่ได้เนาะ นี่ฮะสอนเสร็จก็ให้เขาลองนะครับลองดู ดูนะดู เนี่ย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  <laughs> ดูนะครับไม่ได้ง่ายนะครับการใช้ชีวิตการอะไรนะครับ ถ้าเหวี่ยงมาแบบนั้นเมื่อกี้นี่ โดนขาโดนแข้งไปจะลำบากนะครับต้องต้องสอน สอนทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ให้เขาได้เรียนรู้ ผมอาจจะสอนช้าไปนิดนึงครับเนาะอย่างว่าแหละนะครับ ผมก็เป็นลูกเกษตรกรเนาะส่วนเขาก็เป็นลูก พยาบาลนะครับลูก พนักงานธนาคารเราไม่ว่ากันนะครับ เรียนรู้วันนี้ดีกว่าไม่เรียนรู้ซะเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เป็นนะครับก็ต้อง ก็ต้องสอนนะครับ เวลาสอนเด็กนี่จะ รำคาญไม่ได้เนาะจะรำคาญไม่ได้นะครับเขาก็จะ ถ้าแสดงความรำคาญเนี่ยเขาจะ ไม่อยากที่จะเรียนต่อเนาะต้องค่อยๆสอนกันไปค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ
เห็นไหมลูกการใช้ชีวิตมันไม่ง่ายนะมันต้องเรียนรู้
เนี่ยดูฮะ
ไม่ใช่จะไปเรียน หนังสือ
ให้ดูให้ทำนะครับ ค่อยๆสอนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน ปีนี้ก็มีหลายต้นนะครับ ทุเรียนที่ตายนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะปลูกเสริมละ ค่อยๆบอก ค่อยๆสอนไปทุกวันนะครับ ก็เขาก็น่าจะเรียนรู้ได้นะครับ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เชื่อมั่นใน สายเลือดด้วยนะครับ เชื่อมั่นในการสอนของเราด้วยนะครับ เด็กสมัยนี้เรียนแต่วิชาการนะครับ บางที การเอาตัวรอด การดำรงชีพนี่ ยากอยู่นะครับ บางคนคิดว่าไปสอนตอน โตนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆสอนไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ หลายทีผมก็บอกลูกว่า ลูกอยากเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรืออยากเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของพ่อนะครับ ตัวไหนจะใช้เวลา น้อยกว่ากันก็เลือกเอานะครับ เนี่ยตอนนี้ได้เวลาแล้ว อยากขอไปเล่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสนะครับ ให้เขาเรียนรู้ ในกรอบเวลาที่เขา จะเรียนรู้ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เอาที่เขาไม่อึดอัดครับ เด็กก็อย่างนี้ละ ค่อยๆบอก ค่อยๆสอนไปนะครับ เขารับได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อยๆเสริมเอา เป็นวันๆไปนะครับ เนี่ยไปแล้วครับ เหมือนจะมี เสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามานะครับ น่าจะเป็นน้องสาวผมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปรับแขกแล้วฮะ เจ้าลูกชายจากนั้นก็มาเดินเล่นแถวนี้แล้วฮะ ให้เขาออกกำลังกายครับ ดูแลสุขภาพ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับทุกท่านครับ